สวัสดีค่ะ หนูชื่อ Kusuma Meechai นะคะ ชื่อเล่นชื่อ วันนี้ ยังงงตัวเองอยู่เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ออกไปก็ตี ดีทุกอย่างเลยค่ะ พัตต์ดีแล้วก็ตีเหล็กดีหัวไม้ดีมาก
เดี๋ยวก่อนวันนี้วันนี้ครับ
วันนี้ก็กะว่าเล่นให้สบายๆที่สุดแหละค่ะ แต่ว่าวันนี้มันเหมือนกับ สบายเกินแล้วก็ไม่ได้กดดันตัวเองมาก แล้วก็เลยวันนี้ก็เลยทำได้ดีค่ะ ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจค่ะ เพราะว่าออกไปหนูก็ เบอร์ดี้แล้วก็ดีคือสามดีติดแล้วค่ะสี่รวมเป็นสี่ดีติดแล้วด้วยค่ะ แล้วก็เลยคิดว่า ลองดูถ้าวันนี้ก็ลองตีตามสไตล์ตัวเองเลยค่ะ ก็เลยลึกมากค่ะวันนี้น่าน่าจะเป็น ครั้งแรกด้วย ตั้งแต่ตั้งแต่เล่นกอล์ฟมาที่หนูตีอันเดอร์ลึกขนาดนี้ค่ะ ตอนไปซ้อมพัตต์รู้สึกว่าวันนี้ พัตต์ดีมาก ปล่อย stroke ดีมาก แล้วก็คิดว่าวันนี้น่าจะ อันเดอร์ หนูอยากทำให้มัน ได้แบบนี้ทุกวันค่ะแต่ว่าไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องกับถึงสิบอันเดอร์ก็ได้
อืม
แต่ว่าวันหนึ่งเราต้องมีสักสี่ห้าอันเดอร์อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่า ด้วยระยะที่เราตีด้วย เพราะเราเราก็เป็นคนตีกอล์ฟมีระยะอยู่แล้ว
ภูมิใจกับตัวเอง
ดีใจค่ะ รู้สึกว่า จริงๆเราเราก็ทำได้ค่ะ
เออ
เพราะว่ามัน คือเราก็ ซ้อมเยอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าดีใจที่แบบว่าเราทุ่มเทกับการซ้อมมากขึ้น แล้วก็สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราซ้อมมันมีประโยชน์
อืม
แล้วก็เห็นผลจริง ค่ะ ฝากติดตามผลงาน แข่งแข่งเยอะหน่อยค่ะ ช่วงนี้ ฝากพี่ๆน้องๆเป็นกำลังใจให้พวกนักกีฬาทุกคนด้วยนะคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ